สวัสดีครับพบกับสุรคำฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนกระหึ่ม ทัพช้างศึกนะครับจ่อได้ปีกเทพเยาวชนพรีเมียร์ลีกไคเลอร์โพสต์ภาพส่งสัญญาณร่วมทัพทีมชาติไทย หรือว่ามาดามแป้งจะจัดให้อีกแล้ว ด่วนนะครับทัพช้างศึกจ่อได้ปีกเทพเยาวชนพรีเมียร์ลีกไคเลอร์ได้โพสต์ภาพส่งสัญญาณร่วมทัพทีมชาติไทย จับตามปีกเทพคนใหม่ทีมชาติไทยไคเลอร์ปีกพรสวรรค์สูงลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย สิบห้า ปีของสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจู่ๆโพสต์ภาพเสื้อแข่งของเจ้าตัวพร้อมโชว์พาสปอร์ตไทยอีกด้วย ซึ่งกำลังเป็นการส่งสัญญาณถึงการเข้าร่วมทีมชาติไทยชุดยูสิบเจ็ด ปี ที่กำลังเตรียมลุยศึกรายการใหญ่เอเชียหรือไม่ โดยสำหรับน้องคลายหรือไคเลอร์แข่งลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย สิบห้า ปีเพิ่งจะเซ็นสัญญาร่วมทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์สโมสรในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้ดูว่าเขากำลังต้องการที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทย โดยทีมชาติไทยยูสิบเจ็ด ปีมีคิวลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกกลุ่มดีที่จะเปิดฉากขึ้นในเดือนตุลาคมนี้โดยทีมชาติไทยอยู่ร่วมสายกับอินเดียบรูไนและเติร์กเมนิสถาน ทัพช้างศึกทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ไม่แน่นะครับว่าไคเลอร์อาจจะเข้ามาเป็นคีย์แมนคนสำคัญใหม่ของทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งในยุคนี้นะฮะก็โอนสัญชาติหรือว่านักเตะที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยเข้ามาเล่นให้กับ เลือกเล่นได้นะครับว่าจะไปเล่นให้ฝั่ง เชื้อชาติคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ได้นะครับในส่วนของโอนสัญชาตินั้น ทีมชาติไทยของเรายังไม่มีนะฮะมีแค่เป็นลูกครึ่งส่วนทีมชาติอินโดนีเซียนั้นเต็มทีมนะฮะมาจากเนเธอร์แลนด์กันเกือบยกชุดกันเลยทีเดียว ซึ่งต้องลุ้นนะครับมาดามแป้งท่านจะจัดให้อีกดิวหรือไม่ ด่วนโค้ชทีมแชมป์ญี่ปุ่นพูดถึงกัปตันทีมชาติไทยธีราทรบุญมาทันความเคลื่อนไหวนะครับในเกมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิสปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจากฝูงของศึกไทยลีกเตรียมเปิดบุรีรัมย์สเตเดียมรับการมาเยือนของวิสเซลโกเบยอดทีมของศึกเจลีกญี่ปุ่นเตรียมเปิดฉากฟาดแข้งณสนามบุรีรัมย์สเตเดียมในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ ล่าสุดนะครับโยชิดะทากายุกิหัวหน้าโค้ชทีมแชมป์ญี่ปุ่นวิสเซลโกเบเผยความพร้อมก่อนเกมที่จะดวลกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก ว่าเราต้องบอกว่าเราเดินทางมาค่อนข้างไกลจากประเทศญี่ปุ่นในการมาเยือนบุรีรัมย์ในครั้งนี้เราจะพยายาม เตรียมทีมที่ดีที่สุดลงทำการแข่งขันการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันผมมองว่าทุกปีในโซนนี้มีโอกาสที่จะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายด้วยกันทั้งหมดซึ่งเรายังไม่ได้วางแผนระยะยาวเราขอโฟกัสเกมการแข่งขันเป็นเกมๆไปตอนนี้เราโฟกัสที่จะลงสนามเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโยชิดะยังเปิดเผยถึงอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างธีราทรบุญมาทันที่เป็นกำลังหลักให้กับบุรีรัมย์อยู่ณเวลานี้ว่าธีราทรมีการเล่นที่น่าประทับใจเป็นนักเตะไทยทักษะดีซึ่งเราเองก็ได้วิเคราะห์ การเล่นของบุรีรัมย์มาแล้วบ้างแต่ของจริงจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ผมเองรอไม่ไหวแล้วสำหรับเกมสำคัญในวันพรุ่งนี้เกมนี้แม้ว่ากองเชียร์เราจะเข้ามาชมเกมไม่ได้แต่เราก็จะเล่นให้เต็มที่เมื่อพวกเขาติดตามเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นและเพื่อเป็นหน้าตาของทีมจากเจลีกโดยฟุตบอลคู่นี้เตะกันในวันนี้นะฮะตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาซึ่งบทสัมภาษณ์นี้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะฮะ เบอร์หนึ่งทวีปเอเชียสุดแกร่งอิหร่านนะครับประเดิมนัดแรกถล่มทีมแกร่งจากอเมริกาใต้อย่างยับเยิน เบอร์หนึ่งเอเชียนะครับและอันดับสี่ของโลกอิหร่านประเดิมถล่มเวเนซุเอลาทีมอันดับที่ยี่สิบเอ็ดของโลกและอันดับที่สามในอเมริกาใต้ไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งในการแข่งขันฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบหก กันยายน นัดแรกกลุ่ม F นะครับ โดยในกลุ่มนี้มีสิทธิ์ที่จะพบกับทีมชาติไทยของเราด้วยในรอบน็อกเอาท์นะฮะ อิหร่านนี่โคตรโหดจริงๆนะครับท่านผู้ชมสุดๆไปเลย ธีราทรบุญมาทันนะครับส่งสัญญาณก่อนดวลทีมเก่าวิสเซลโกเบความเคลื่อนไหวนะครับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิสปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจากฝูงของไทยลีกเตรียมเปิดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสเตเดียมรับการมาเยือนของวิสเซลโกเบ ยอดทีมจากเจลีกญี่ปุ่นนะฮะเตรียมเปิดฉากฟาดแข่งกันณสนามบุรีรัมย์สเตเดียมในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ล่าสุดนะครับธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยเปิดใจก่อนลงสนามดวลกับทีมเก่าวิสเซลโกเบเป็นครั้งแรกในฐานะนักเตะบุรีรัมย์ แน่นอนครับเกมแรกในบ้านเราได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์และความคุ้นชินกับพื้นสนามและผมกับเพื่อนร่วมทีมก็หวังจะทำผลงานได้ออกมาให้ดีและอยากที่จะเก็บสามแต้มเต็มให้ได้จากทีมจากญี่ปุ่นในวันนี้ผมรู้สึกดีใจที่พบกับวิสเซลโกเบทีมเก่าของผมทีมแรกที่เคยให้โอกาสผมได้เล่นที่ประเทศญี่ปุ่นทำให้ผมมีประสบการณ์การเล่นเจลีกต้องขอขอบคุณที่ทำให้ผมได้แสดงฝีมือที่ญี่ปุ่นผมมีความทรงจำที่ดีกับวิสเซลโกเบวันนี้กลายมาเป็นคู่แข่งกันผมดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆภายในทีมซึ่งหลายคนก็กลายมาเป็นสตาฟโค้ชผมรู้สึกดีว่าจะต้องลงฟาดแข่งกัน ครั้งหนึ่งผมเคยเป็นคู่แข่งมาแล้วที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสมันเป็นความรู้สึกที่เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมาเจอกันในฐานะคู่แข่งซึ่งเป็นเรื่องปกติของโลกฟุตบอลไม่สามารถบอกอะไรว่าจะวนมาเจอกันเมื่อไหร่พรุ่งนี้ผมจะเก็บชัยชนะให้กับบุรีรัมย์ให้ได้สุดท้ายผมอยากให้แฟนบอลเข้ามาส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจพวกเราเราจะทำให้เต็มที่ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ ด่วนสาเหตุมิเกลไม่ส่งกัปตันช้างลงดวลโครเอเชีย เครียดหนักเจอสถานการณ์โค้ชคีย์บอร์ด ร่วมส่งกำลังใจกัปตันช้างควันหลงนะครับหลังจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกลโรสดิโกโชว์ฟอร์มแกร่งโค่นเอาชนะทีมชาติโครเอเชียยอดทีมแกร่งจากยุโรปไปอย่างสุดระทึกสองประตูต่อหนึ่ง ส่งผลให้ทัพช้างศึกคว้าชัยชนะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ยี่สิบสี่ ปีบนเวทีฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพที่ประเทศ อุซเบกิสถานนะครับซึ่งสามารถเอาชนะทีมจากยุโรปได้แต่ว่าในหนึ่งสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยต่างสงสัยเพราะเหตุใดโค้ชมิเกลจึงไม่ส่งกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วลงสนามในเกมพบกับทีมชาติโครเอเชียแม้แต่วินาทีเดียว ล่าสุดมีรายงานว่าสาเหตุสำคัญที่ไม่มีชื่อของกัปตันช้างลงสนามในเกมพบกับโครเอเชียนั้นเป็นเพราะเขาเจอกับสถานการณ์โค้ชคีย์บอร์ดหลังเจ้าตัวมีชื่อติดทีมชาติไทยมาลุยศึกฟุตซอลโลกในครั้งนี้นี่เอง แต่ว่าหลังจากโค้ชมิเกลไม่ส่งกัปตันช้างลงกับดันเจอประเด็นดราม่าของโค้ชคีย์บอร์ดเข้าไปอีกในทำนองที่ว่าด้วยอายุมากและไม่มีความจำเป็นต่อทีมจึงทำให้โค้ชมิเกลไม่ส่งลงสนามนั่นทำให้ทีมเสียโควต้าแต่อย่างไรก็ตามสาเหตุที่แท้จริงกลับไม่ใช่เป็นเช่นนั้นซึ่งสาเหตุที่แท้จริงที่โค้ชมิเกลไม่ส่งกัปตันช้างลงในสนามในเกมนี้เนื่องจากกัปตันช้างอยู่ในสภาวะเครียดหนักหลังเจอกระแสข่าวดราม่าของโค้ชคีย์บอร์ดในโลกโซเชียลซึ่งการที่โค้ชมิเกลเลือกกัปตันช้างเข้าสู่ทีมลุยศึกฟุตซอลโลกในครั้งนี้ ต้องการใช้ความเก๋าบวกประสบการณ์ของเขาที่เจ้าตัวเคยผ่านเวทีฟุตซอลโลกมาแล้วถึงสี่สมัยเข้ามาช่วยเสริมแกร่งทีมชาติไทยซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละสำคัญอย่างมากต่อทีมจึงบอล หลังจากนี้อยากให้แฟนๆชาวไทยส่งกำลังใจให้กับกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วเพื่อสร้างความมั่นใจเพื่อให้ใช้ความเก๋าของตัวเอง มี โอกาสได้ลงช่วยทีมชาติไทยในการสร้างความสำเร็จบนเวทีโลกซึ่งกำลังใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญก็เรียกได้ว่าโค้ชคีย์บอร์ดมันเยอะอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ